นี่ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะ อพีพีจากกีฬาสีเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ล่าสุด
สนุกมากค่ะ เรียกว่า เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เห็นนักแสดงหญิงทุกคนมาร่วมกิจกรรมทำกีฬากัน แล้วก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หนูได้เห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงแบบแต่ละคนเท่มาก คือแบบ โหแบบเท่มากแบบเก่งมาก เราได้เห็นศักยภาพของนักแสดงหญิงหลายๆคน แล้วก็เห็นน้ำใจนักกีฬา เห็นถึงความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆทุกคนแบบดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าดีใจที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้น
เราเราฟิตซ้อมมานานแค่ไหนกับกีฬาครั้งนี้เห็นแบบชุดบาสออร่าความขาวมาแต่ไกล
<laughs> วินอ๋อรับบาสใช่ไหมคะ
เออใช่
ก็ สนุกอ่ะหนูก็เขาเรียกว่าเราเตรียมร่างกายในแง่ของการออกกำลังกายแบบ firm มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องทักษะหรืออะไรพวกเนี้ยหนูก็เอาหน้างานเลย <laughs> เอาหน้างาน
แสดงว่าไม่เคยเล่นบาสมาก่อน
ไม่เคยเล่นเลย
ครั้งแรก
ตั้งแต่หนูเกิดมานะหนูบอกตรงว่าหนูไม่เคยเล่นแชร์บอลหนูไม่เคยเล่นบาสหนูไม่เคยเตะฟุตบอล มีมีเตะฟุตบอลครั้งหนึ่งคืองานฟุตบอลช่องสาม <laughs> ที่เตะเข้าโกค่ะมีแค่งานนั้น
อ่า ให้หลายคนแบบกลัวบาสเข้าหน้าเราไม่กลัวเลยใช่ไหม สู้ตาย
ไม่ไม่กลัวค่ะใช่ก็รู้สึกว่าสนุกดี
แอบกลัวบ้างไหมแบบว่ากีฬาแต่ละอันมันแบบเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอ่ะ
ก็เรียกว่าหนูเชื่อว่า ทุกๆงานไม่ใช่แค่กีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแบบเอ่อการทำงานแม้แต่บางทีแค่เราเดินขึ้นลงขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาหนูมองว่าไม่แปลกเลยที่มันจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือพอมันเกิดแล้วเรารับรู้เราเป็นห่วงกันเรามีน้ำใจนักกีฬาหนูว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ บางอย่างพอมันเกิดขึ้นเราก็ทำให้เรียกว่าเหมือนทำให้ได้เห็นน้ำใจของคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์
เอออย่างในงานก็มี
เหตุการณ์ในสนาม
ที่เป็นเก๋ไก่
อ๋อ
เออ
เออเรา
เล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นหนูถือถือตะกร้าอยู่มั้งคะแล้วก็น่าจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะอุบัติเหตุหรืออะไรกันเกิดขึ้นโดยที่ พีสำหรับพีนะพีไม่พีไม่ได้เห็นภาพชัดทั้งหมดเพราะว่าตัวเราเราก็โฟกัสบอลโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าไม่มีใครตั้งใจหรือว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทุกคนแค่ทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วก็ แน่นอนทุกกีฬามันต้องมีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทุกคนปลอดภัยดีนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็
เออถามไกลๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
พี่เก๋ไก่เก่งมากอึดมากคือ เล็กพริกขี้หนูของจริงคือ คือเหมือนเขา ใจเขาใหญ่มากอะค่ะ feel ว่าแบบเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมันคืออุบัติเหตุแล้วก็หลังจากที่พอ เอ่อจบเกมนั้นแล้วพอเข้าไปอะค่ะ ก็ได้มีการขอโทษขอโพยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอ็นดูน้องเพราะว่าน้องก็ร้องไห้ที่เหมือนแบบทำพี่เก๋ไก่ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเป็นพีพีก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆอืม
เขามีแผลบ้างไหม
หมายถึงพี่เก๋ไก่เหรอคะ
พี่เก๋ใช่ที่ล้มไป งั้นฝากละครหน่อยค่ะงั้นฝากละครหน่อยค่ะคืนนี้ปะ
อืม ค่ะก็ฝากละครแสนรักด้วยนะคะคืนนี้หนูจะได้เข้าหอแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะราบรื่นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ก็อยากจะให้เอาใจช่วยร้านนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าม้าเหมยจะจะยอมรับเราได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวราณีเองก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคแล้วก็คอย support ระวีอยู่เสมอ แล้วไม่ได้จบแค่เรื่องเข้าหอของระวีกับราณีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะมีคุณรณกรเนี่ยจะพาตัว Secret หรือว่าพาสะใภ้ใหม่เข้ามาเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ฝาก แสนรักคืนนี้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
โอเค ขอบคุณ
insert แป๊บนึงนะ
ค่ะ
พี่วีเดินออกมานิดนึงอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
โอเคเอามือลงโอเคค่ะโอเคโอเคไปตรงกลางเลยค่ะ
ค่ะ
ก็หนีไปเลย
พี่พี่ทางทางซ้ายทีค่ะ พี่พี่ซ้ายพี่พี่จ๋าซ้ายทีค่ะ น้องพี่ทางนี้นะ ทางนี้นะคะ พี่พี่กันนี้ทีขอบคุณค่ะ
พี่พีกล้องนี้หน่อยลูกกล้องนี้กล้องนี้อ่ะ
พี่กล้องนี้หน่อยกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม